ในวันนี้เดี๋ยวเราก็มาทานข้าวเช้ากันที่ห้องอาหาร Meeting Room Irish Hi, how are you? ございます。โอ้ ยังไม่มีใครมาเลย ด้านนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารต่างๆ โอ้ ยากิโซบะ น่าทานดี นี่คืออะไรฮะ ซุปเหรอ อ๋อ อันนี้ข้าวเนาะ ข้าวซุป ด้านนี้ก็จะเป็นสลัดผักต่างๆ ขนมปัง นี่น้ำเปล่า ด้านนี้ก็จะเป็นน้ำผลไม้ มีนม มีน้ำส้ม มีแอปเปิ้ล อาหารเช้าของเราในวันนี้ แค่นี้ก็เยอะพอสมควร สวัสดีเช้าวันที่สองที่ประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินทางด้วยรถบัสสีเหลืองคันนี้
โปรแกรมทัวร์ของเราในวันนี้ เราก็กำลังจะเดินทางไปที่หมู่บ้านชิราคาวาโกะ ก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมง บรรยากาศตลอดเส้นทางก็ฝนก็ตกพรำๆตลอดทาง แต่อากาศก็น่าจะดีกว่าเมื่อวานที่แดดร้อนมาก วันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเดินดูกันว่าหมู่บ้านน่ะสวยแค่ไหน
ตอนนี้เราก็มาแวะพักที่จุดพักรถ ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวต้องลองกินดู
ร้านนี้ก็จะเป็นของหวานเครปไอศครีม ถัดมาร้านนี้ก็เป็นไอศครีม soft serve ทัวร์เขาก็จะจอดที่จุดพักรถเนี่ยประมาณ สิบห้า นาที หลังจากที่เราเข้าห้องน้ำดูของเรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะเดินทางต่อกันแล้ว ในตอนนี้ก็ใกล้ถึงหมู่บ้านชิราคาวาโกะกันแล้ว เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเตรียมร่มด้วย เพราะว่าตอนนี้ฝนก็ยังตกพรำๆอยู่ สำหรับหมู่บ้านชิราคาวาโกะก็ได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จากองค์การยูเนสโก จุดเด่นของหมู่บ้านที่ชิราคาวาโกะก็คือหลังคาที่ทำมุม หกสิบ องศา เป็นลักษณะเหมือนกับพนมมือ ซึ่งเป็นบ้านทรงแบบบ้านชาวนาโบราณที่เรียกว่ากัชโชซึคุริ
ถึงแล้วหมู่บ้าน ชิคาราวาโกะ ประเดี๋ยวเราจะไปที่หมู่บ้านกัน ตอนนี้ ฝนตกพรำๆ ด้านนี้ก็เป็นบรรยากาศทางเข้าไปที่หมู่บ้าน
บ้านทางขวามือก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึก ก็จะมีขายไอศกรีมขายกาแฟ ด้านนี้ก็จะเป็นคาเฟ่
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่จุดไฮไลท์ เป็นบ้านสามหลัง นี่คือต้นข้าว
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้ไกด์ยืนโบกมืออยู่ด้านหน้า
อันนี้ดูความหนาของหลังคา หนาประมาณห้าสิบเซน
นี่เลยนี่เลย ดูนะ ตรงไหนมีไฮไลท์อะไรเนี่ย ดูจากตรงไหนรู้ไหม เมืองไหนอะไรดีอ่ะ มันจะอยู่ที่ฝาท่อ อันนี้ไฮไลท์ของมันคือบ้านสามหลังก็เดี๋ยวไปถ่ายกับนี่
เราเดินมาที่หมู่บ้านนี้ก็เพื่อบ้านสามหลังนี้ คนก็จะมาถ่ายรูปที่นี่กัน บ้านแต่ละหลังหลังใหญ่พอสมควร หลังคาก็หนา ด้านบนของหมู่บ้านก็จะเป็นภูเขาต้นสน
เดี๋ยวเราเดินเลยบ้านสามหลังไปอีกนิด ดูซิว่าจะมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราซื้อแมกเนตไปดีกว่า อันนี้สองร้อยแปดสิบเยน นี่เรามาเจอแมกเนตอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปดีกว่า ห้าร้อยห้าสิบเยน นี่เรามาดูปลา มีปลาหลายตัวเลย ไปตอนนี้ เราก็เดินกลับได้ละ บ้านที่เป็นไฮไลท์ ดูบ้านหลังนี้ ฟางยังใหม่ๆอยู่เลย หลังใหญ่มาก สามสี่ชั้นได้ บายบาย หมู่บ้าน ชื่อหมู่บ้านอะไรนะ <laughs> ชิราคาวาโกะ บริเวณลานจอดรถก็จะมีร้านค้าอยู่ เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามีขายอะไรบ้าง สรุปแล้วตะกี้เราก็สั่งเนื้ออะไรเนื้อวัว สามนาที เนื้อย่าง เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน ชิมกันสดๆ
ก็ได้เวลาเดินทางออกจากหมู่บ้านชิราคาวาโกะกันละ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกลางวันระหว่างทางที่ไปเมืองทากายามะ ที่ทาคายามะ เราก็จะไปเดินเล่นที่ย่านเมืองเก่าบนถนนซันมาจิซูจิ จากนั้นเราก็จะไปที่สะพานนากาบาชิ ไปถ่ายรูปกันบริเวณนั้น ตอนนี้ก็มาถึงร้านอาหารแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปกินข้าวข้างในกัน อาหารกลางวันของเราก็จะเป็นแบบเซตเมนูเติมข้าวได้ไม่อั้น
เขาเรียกหมูย่างใบโฮบะ
ไบโอบะ แล้วก็เขาบอกให้ใส่โชยุไปนิดนึงแล้วก็คน
อันนี้โรยผงโรยข้าว กินกินกิน มื้อกลางวัน นี่ หมูย่างบนใบโอบะ
หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จ แล้วก็มาเดินดูของที่ระลึกที่เขามาวางขายที่ร้านกัน
มีของที่ระลึกหลายประเภทอยู่ ตอนนี้เราก็ได้ของที่ระลึกอีกหนึ่งชิ้น หกร้อยห้าสิบเยน
เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถไปอีกประมาณ สี่สิบ นาทีก็จะถึงเมืองทาคายามะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ทาคายามะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่สะพานนากาบาชิ ซึ่งสะพานก็จะทาสีเป็นสีแดง เป็นมุมถ่ายรูปมุมหนึ่ง แล้วก็จะไปเดินถนนย่านเมืองเก่าซันมาจิ
ฝนตก
นี่เลยครับ
ซอยตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
ถนนซามาจิครับ
ซามาจิเหรอ อ๋อ ซามาจิ
เข้านี่ไป
ถึงแล้วสะพานนาคาบาชิ หรือเราเรียกว่าสะพานแดง
บริเวณนี้ก็จะเป็นสะพานแดง เป็นจุดถ่ายรูป อีกจุดหนึ่งของเมืองนี้ ที่เมืองทาคายามะ
งั้นเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกัน เดี๋ยวจะเอามุมตรงราวสะพานแดงเนี่ยแหละ จากสะพานนากาบาชิเราก็จะมาเดินที่ถนนซันมาจิกัน
ดูซิว่าเขามีขายอะไรบ้าง
ทางขวามือร้านมีทรีก็จะเป็นร้านขายพวกเครื่องสำอาง
นี่ก็เป็นของหวาน ไอติมถั่วแดงก็น่ากินเนาะ นี่ คัชชู บริเวณนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านแบบเก่า อันนี้ก็จะเป็นคุกกี้ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปร้านนี้ดูกัน
คุกกี้ร้านนี้ก็จะมีชื่อว่า เอ บี ซี ดี อี เอฟ จี
อืม เดี๋ยวเรามาดูเมนูของคุกกี้ที่นี่กันราคาเท่าไหร่ อ๋อ ก็จะมีหลากหลายแบบ โอเค อาริกาโตโกไซมัส
สรุปเราก็ได้คุกกี้ที่ร้านนี้ สี่ ชิ้น ชิ้นหนึ่งก็ตกประมาณร้อย ร้อยกว่าบาท ร้อยนิดๆ สำหรับด้านนี้ก็น่าจะเป็นร้านเนื้อ
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น
ฮิดะย่าง ราคาก็
เนื้อย่าง
มีเจ็ดร้อยเยนกับ หนึ่งพันสองร้อย เยน
อ่ะ ร้านนี้ แฮนด์คราฟต์ ต่อไปจะเป็นร้านอะไรเอ่ย ร้านขายสาเก อ่ะ ด้านนี้มีชากระป๋องแก้วสาเก ด้านซ้ายก็จะเป็นตู้หยอดสาเก ให้
ขอถ่ายรูปกับเจ้าของร้านเขานิดนึง
นี่ก็จะเป็นสาเกรสชาติต่างๆ
ถัดจากด้านในร้านสาเกก็จะเป็นขนมประเภทต่างๆ
ขนมญี่ปุ่นเยอะมาก ไม่รู้จะซื้ออะไรดี มีหลากหลายรูปแบบ อันนี้ก็น่าทานดี เหมือนกับโมจิอะ เนี่ย อันเนี้ย อันนี้ก็โอเค สิบชิ้น เจ็ดร้อยสิบ เยน
อ๋อเออเอาสิอันนี้น่ากิน
อืม อืม ขนมอันนี้มีหลากหลายรูปแบบ เออ จริงๆก็น่าเอาอันนี้เนาะ
มีขนมให้เลือกเยอะพอสมควร จะให้ซื้อทุกแบบก็คงไม่ไหว เราก็ซื้อไปสักกล่องหรือสองกล่องก็พอ เอาประเภทที่แบบเราเห็นหน้าตาขนม
อ่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปอันหนึ่ง แปดร้อยเก้าสิบเยน
โอ้อันนั้นของพี่โตอันนี้ใช่ไหมใครเอาแบบนี้ ใครเอาอันนี้ไป
ฝั่งตรงข้ามสาเกร้านนี้ก็จะเป็นร้านสาเกอีกร้านหนึ่ง ตอนนี้แดดออก ฝนก็ตกปล่อยๆ
สำหรับถนนซันมาจิก็จะเป็นถนนคนเดินเล็กๆ ด้านข้างของถนนก็จะมีรางน้ำทั้งสองข้าง เวลาเดินก็ต้องระวังนิดนึง
บางร้านก็ไม่รู้จักมันคืออะไรเนาะ นี่อันนี้ร้านของชำร่วยร้านขนมอีกเหมือนเดิม
ร้านซีอิ๊วอ่ะ
อ๋อซีอิ๊วเหรอ ก็เลือก ร้านนี้ร่ม เครื่องไม้ ร้านนี้ก็จะเป็นกระเป๋าผ้าเช็ดหน้า อ่ะ เดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วอีกสิบนาทีอ่ะแล้วก็เดิน
แถวนี้น่าจะมีของกินเยอะฮะ เห็นแต่ละคนเดินมาถือของกินมา นี่ไอศครีม ร้านนี้คนเข้าคิวเยอะเลย มันปิ้งอ่ะ ไม่ใช่มันปิ้ง แป้ง แป้งโมจิปิ้ง เออ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงเป็นลูกชิ้นปิ้งอะเนาะ ร้านนี้ก็ขายของที่ระลึกร้านใหญ่อยู่
ถ้วยชา
ร้านนี้ขายซูชิคุณ โอ้ คนเข้าแถวบานเลยอะ ซูชิหน้าเนื้อ ซูชิหน้าเนื้อ
B C
อาริกาโตโกไซมัส
ด้านนี้น่าจะเป็นขนมเซมเบ้แป้งปิ้ง
โอ้ ร้านนี้คนก็ต่อคิวยาวเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูซิว่าอะไร ก็น่าจะเป็นซูชิหน้าเนื้อลักษณะเดียวกัน โอ้ เจ็ดร้อยเยน อันนี้คือ ไอศครีม soft serve เหรอ อยากกินแต่ไม่อยากต่อคิว ไปเถอะ
เราจะได้กินไหมเธอ
<laughs> ทานเผื่อด้วยนะครับ <laughs> ดูสีสันน่าทานนะ อ่า เดินมาเรื่อยๆ ถึงอีกล็อกหนึ่งแล้ว อืม ขายของที่ระลึก นี่ด้านนี้ จะมีคนลากรถ อืม เดินต่อไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราเดินกลับกันดีกว่า อืม ตอนนี้คิวน้อยแล้ว อ่ะ คุณอยากทานไหม ทานอะไร
One อันนี้ one แล้วก็ this one
เดี๋ยวลองชิมซิ มันคืออะไรแน่เนี่ย มันเหมือนแป้งอะนะ แล้วก็ราดซอสอะไรแบบเนี้ย สรุปแล้ว สรุปแล้วมันคืออะไรก็เลยยังไม่รู้เลยเนี่ย ต้องสามร้อยเยน ไอติมชาเขียวรสชาติเป็นไงบ้าง ลองชิมสิ
อร่อยค่ะ
อืมโอเค
นัวนัว
นัวนัว
ไปตอนนี้ได้เวลากลับนาโกย่าแล้ว จากเมืองทาคายามะ ตอนนี้เราก็วาร์ปกลับมาที่โรงแรมเราที่เมืองนาโกย่า ในตอนนี้เราก็กำลังออกไปหาอาหารเย็นกินกัน มื้อนี้เราก็จะไปกินข้าวหน้าปลาไหล ที่เมืองนาโกย่าเนี่ยข้าวหน้าปลาไหลเขาขึ้นชื่อ
วันนี้เรามาทานที่ร้านมือนากิ ร้านข้าวหน้าปลาไหล ไหนดูเซตไหนไว้ อ๋อ ต้องไปดูข้างข้างหน้า อ๋อ นี่เป็นเมนูแล้วก็ อ๋อ เป็นเซตก็สามพันเยน สี่พันเยน
กินแบบเบา
ใช่ this โอเค นี่เดี๋ยวเรามาดูออเดอร์ที่เป็นแมนนวล เดี๋ยวเราเอาชุดนี้ อันนี้ก็จะเป็นเมนู ชุดพิเศษ หมื่นสองพันเยน อืม
ๆเห็นเขาทำ
เออ ถ้าทางจะให้เขาฝนให้ดีไหมเนี่ย
นี่ไงได้แต่หน่อยๆอย่างเงี้ยได้เท่านี้อะ
นี่ก็เป็นวาซาบิที่เราฝนได้ ของอย่างแรกมาเสิร์ฟแล้ว อันนี้ก็จะเป็น โอ้ ไข่หวานญี่ปุ่น ร้อนๆเลย อันเดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน โอเค นี่คือปลาไหล เอาออกอีกชั้นหนึ่ง โอ้ ร้อนๆเลย อ่ะ ทานได้ มื้อเย็นวันนี้ข้าวหน้าปลาไหล อืม วันนี้มาทานปลาไหลญี่ปุ่นถึง นาโกยะ
อืม วาซาบิอร่อย อืมพี่ตุ๊กอันนี้คือพริกไทยอร่อยอ่ะ ลองกินดู ตอนแรกไม่รู้ว่า
เนื้อเนื้อปลาไหลกรอบ กรอบอะ คล้ายๆกับทอดเลยอะอันเนี้ย
อืม
แต่น่าจะย่างจนกรอบ
อร่อยค่ะ พริกไทยกินกับไข่พริกเนี่ยค่ะพริกไทยกินกับไข่อร่อยค่ะ
เดี๋ยวมาดูไข่ ชำชิ้นใหญ่มาก
อืม
พริกไทยอันไหนอันเนี้ยเหรอ
อืมอร่อยค่ะ มีความเผ็ดร้อนแล้วพอกินกับไข่ แต่พี่กินกับไข่รู้สึกว่ากำลังพอดีเลย
อืมอันนี้คืออะไรผักดองแตงกวาดอง มื้อนี้ทานเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูค่าเสียหายกัน ทั้งหมด หกพันสองร้อยหกสิบ เยน มือนากิ
ムナギ。
มือนากิ โอเค มือนากิ โอเค อาริกาโตโกไซมัส ชื่อร้านมือนากิ อ่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามากินของหวานกัน ได้แล้วสิ่งที่เราต้องการ ก็คืออะไร ไอติม
อันนี้คือมะม่วง
เออ ไอติมมะม่วงไง
ใช่ค่ะ ก็มะม่วงก็จะหวานหวาน
เจ็ดร้อยเยน
หลังจากที่เรากินของคาวและของหวานเรียบร้อยก็ได้เวลากลับที่พัก สรุปในวันนี้เราก็ได้ไปที่หมู่บ้านชิราคาวาโกะ จากนั้นก็จะมาที่เมืองทาคายามะ แล้วก็มาที่ถนนซันมาจิ มาเดินดูบ้านแบบโบราณ แล้วก็มาที่สะพานแดงที่มีชื่อว่านากาบิชิ ส่วนใหญ่เราจะใช้เวลาไปบนรถซะเยอะ งั้นวันที่สองที่ญี่ปุ่นก็ขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม